สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่ต่าย Yutthakorn นะครับตำแหน่งนักวิชาการศึกษาชำนาญการนะครับของคณะทอวันนี้ก็จะมาเล่านะครับให้ความรู้กับน้องๆที่ กำลังจะจบการศึกษานะครับน้องๆปีสี่นะครับที่กำลังจะสมัครงานนะครับในปีนี้นะครับมาดูกันว่าเอกสารที่ใช้สมัครงานมีอะไรบ้างนะครับ เอกสารสมัครงานทั่วไปนะครับเอาเบื้องต้นเลยนะครับที่เราต้องมีนะครับที่หนึ่งก็คือรูปถ่ายหน้าตรงนะครับ จุดห้า นะครับถึง สอง นิ้วนะครับในชุดสุภาพนะครับ หรือเป็นชุดครุยนะครับอันนี้ก็ให้ถ่ายเก็บไว้ก็ได้นะครับเผื่อได้ใช้นะครับแล้วก็ในชุดสุภาพนะครับก็เวลาไปถ่ายก็ให้ถ่ายแบบสองแบบก็ได้นะครับ อันดับสองนะครับที่สำคัญเลยต้องเป็นรีซูเม่นะครับน้องๆคงเคยทำรีซูเม่ใน ตอนฝึกงานแล้วนะครับทีนี้เราจะสมัครงานแล้วนะครับก็ขอให้ไปปรับรีซูเม่เป็นรีซูเม่ใช้สำหรับในการสมัครงานนะครับ อันดับสามนะครับเอกสารทางการศึกษานะครับซึ่งประกอบด้วยนะครับทรานสคริปต์ผลการเรียนนะครับ เกรดทั้งหมดนะครับแล้วก็ใบปริญญาบัตรซึ่งตอนนี้น้องๆยังไม่ได้ใบปริญญาบัตรใช่ไหมครับนะครับดังนั้นก็ให้ใช้ใบรับรองการเรียนครบหลักสูตรแทนนะครับและเมื่อ เกรดออกครบนะครับแล้วก็สภา มหาวิทยาลัยอนุมัตินะครับให้ว่าให้เราจบนะครับก็จะได้ใบรออนุมัติปริญญาบัตรก่อนนะครับ เดี๋ยวจะจะมีคลิปในลำดับถัดไปให้ดูนะครับว่าขออย่างไรนะครับเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้แก่สำเนาบัตรประชาชนใบขับขี่รถยนต์อะไรประมาณนี้นะครับหรือประกาศนียบัตรนะครับที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราสมัครนะครับอย่างเช่นเรา ได้ใบประกาศนียบัตรจากมหาวิทยาลัยนะครับจากการฝึกอบรมต่างๆมานะครับที่เกี่ยวข้องกับงานก็ให้แนบเอกสารเหล่านี้ใช้ในการสมัครงานด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้รูปถ่ายนะครับที่ใช้สมัครงานนะครับก็ ควรที่จะเป็นรูปในชุดสุภาพนะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับหน้าตรงนะครับ ซึ่งเอาให้เหมาะกับลักษณะงานที่เราสมัครนะครับเราจะสมัครงานตำแหน่งอะไรนะครับ ก็ในทริคที่เขาบอกว่าเวลาถ่ายรูปนะครับให้พวกเราน้องๆนะครับอ อมยิ้มนิดนึงนะครับเหมือนประมาณรูปนี้นะครับสองรูปนี้นะครับส่วนรูปชุดครุยนะครับก็ถ่ายเก็บไว้ก็ได้นะครับเพื่อเอาไว้ใช้ในโอกาสในการสมัครงานที่ ใช้ในการรูปคุยรูปชุดครุยได้นะครับอย่างเช่น งานราชการหรืองานที่สามารถใช้ได้ในโอกาสต่างๆนะครับส่วนรูปนิสิตเราจะไม่ใช้แล้วนะครับ นะครับ ครับในการสมัครงานนะครับเอกสารที่น้องๆจะได้ในช่วงหลังจากการจบการศึกษามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะครับให้ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของวิทยาเขตนะครับ เข้าไปที่ Google ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นไปที่นิสิตนะครับ เมนูนิสิต ไปที่ระบบสารสนเทศนิสิต อ่านะครับ ก็จะมีการให้ขอเอกสาร การศึกษาออนไลน์นะครับ ก็สามารถที่จะกรอกเลขบัตรประชาชนเข้าไปเลยนะครับ โดยจะมีเมนูการขอเอกสารนะครับ ตรวจสอบเอกสาร แล้วก็ การขอรับ ปริญญาบัตรทางไปรษณีย์นะครับ ก็กรอก รหัส บัตรประชาชนไป ทีนี้มาเช็คสถานะกันว่าเราอยู่ในสถานะอะไรนะครับ ก็ ปีสี่เทอมสุดท้ายแล้วก็สอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อืม ก็จะอยู่ใน หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นนิสิตที่ลงทะเบียนเรียนครบตามหลักสูตรและยื่นใบขอจบการศึกษาแล้ว ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเกรดอยู่ใช่ไหมครับ ก็สิ่งที่เราจะได้ก็จะเป็นใบรายงานคะแนน นะครับ หรือว่าทรานสคริปต์ภาษาไทยหรือว่า ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ขอไว้ทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใบรับรองการเรียนครบหลักสูตรนะครับ ที่เราจะได้นะครับ อันนี้ก็สามารถไปยื่นสมัครงานได้เลยนะครับ ถ้าเกรดออกแล้วนะครับ แล้วก็ มีวัน ปรากฏจบการศึกษาในระบบสารสนเทศนิสิตนะครับ ให้เข้าไปเช็คสิ่งที่เราจะได้ นะครับ เอกสารก็คือใบรออนุมัติปริญญานะครับ ก็เป็นเอกสารรับรองการจบนะครับ ก็อันนี้อยู่ระหว่างสภามหาวิทยาลัยอนุมัตินะครับ ก็ให้เข้ามาเช็คอีกประมาณเดือนพฤษภานะครับ ก็ตามนี้นะครับ สามารถขอเอกสารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ